สวัสดีครับผมทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อครับผมคืนนี้นะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องบัตรหน้างาน120 บาทนะครับพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดก็อยู่หลังอาหารครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับผมบรรยากาศหลังหานเฮ้าตอนนี้พี่น้อง อนุบาลมีน้อยมาถึงแล้วนี่น้องกังฟูน้องนาวานะครับผมตอนนี้น้องอาอายไปอาบน้ำอยู่นะครับผมอีหลาหน่อยไปอาบน้ำอยู่พี่น้องบรรยากาศเฮ้าพี่น้องหลังเวทีขอบคุณค่ะครับผม บรรยากาศหลังเวทีนะครับผมท่านี้ก็จะเป็นใหญ่สุดใหญ่พี่น้องอุปกรณ์ฉากนะครับผมตอนนี้ทีมงานเครื่องเสียงกำลังทดสอบระบบเสียงนะครับผมโดยอาจารย์หลิมนะครับ นี่ อันนี้น้องกังฟูพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้กำลังคึกคักเลยแดนเซอร์ของแต่ตื่นครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีครับน้องกังฟูสวัสดีครับผมทักทายพี่น้องนะครับ
นี่ผมจะเป็นแดนเซอร์
อะไร
มาเอา
ของผู้ใดนี่
ของไอเบนกับของอะไร
ของเป็นกับของไอสันพี่น้อง อาบน้ำกินข้าวไป
แล้วครับ
กินแล้วครับผมนี่เมื่อแรกเรียนอยู่ไสครับ
วันนี้เรียนอยู่ ครับวันนี้เรียนอยู่ไสครับ อุบลราชธานีครับ
สีเมืองใหม่ครับ ยูซี
เสียงสะท้อนอับดีดีครับ
ครับผม
เรียนอยู่นะที่ว่าการเล่นมาข้างหน้า
อยู่ในแมนครับเตรียมอากาศเนาะเดินดีดีครับพี่น้องครับผมปอบปักลาเด้อพี่น้องมือแรงครับผมมันจ้าขอบพระคุณนะครับผม นี่ พี่น้องสีเมืองใหม่อยู่เขตยางเด้อมือแรงมือหมอลำเสียงของหลวงพ่อสกรบานแม่ๆครับผมขอดูเต้นอีหลาเนี่ยจ้า เต้นอีหลา พูดครับผม พูดพี่น้อง เต้นญี่ปุ่นครับผม น้องอายนะครับเต้นสีเขียวอยู่หลังรถบ้านนะครับผมคุณย่านั่งอยู่นะครับเห็นไหมครับผมนั่นแหละครับ เต้นสีเขียวนะครับผมอยู่หลังรถบ้านเลย อันนี้เป็นในส่วนของ เต็นท์คอตูมนะครับพี่บอลลูนนะครับผมพี่บอลลูนพี่น้อง25ค่ะเห็นยายนุบอกครับผมไอ้จ่าถึงงานยังลูกกำลังมาครับผม ตอนนี้ทีมงานเสียบผลครับผมพี่คอตูมนะครับพี่บอลลูนกำลังเสียบผลพี่น้องนี่ กระบะห้องงามพี่น้องวันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับไม่มีครับผมวันที่25ครับ มือฮื้อเด้อครับผมมือฮื้อเด้อครับผมอีหลาหน่อยบุญพี่น้อง อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับผม อีหลาอาบน้ำพอได้แล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นบริเวณเต็นท์ขนนะครับผมเต็นท์ costume นะพี่น้องกำลังเสียบขนนะครับผมคืนนี้เต็มโชว์พี่น้อง คาดว่าน่าจะไม่มีฝนนะครับผมแต่ว่ามีลมนิดหน่อยครับผมเป็นลมเย็นพี่น้องลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นลมฝนเด้อครับผม อีหลาอาบน้ำเขาแล้วครับผมเดี๋ยวเจ้าน้อยอีหลากระยางออกมาเด่นน้ำมูครับผม เต็นท์ศิลปินพี่น้องมื้อนี้เดินดีๆครับผมเป็นเดินปูนนะครับผม เป็นเดินปูนครับพี่น้องสวัสดีค่ะไปเดินปูนครับผมมื้อนี้ อันนั้นรถบ้านนะครับผมของย่านุนะครับผมเจอกันจ้าครับผม นี่แหละพี่น้องบรรยากาศหลังหานครับผมหลังเวทีเฮ้าตอนนี้ครับผม ลูกๆเฮ้าหัวแต่ตื่นพี่น้องตื่นจากพักผ่อนมาจัดชุดนะครับผมอาบน้ำกินข้าวครับผม สวัสดีนะครับผมปังปังจ้าบรรยากาศดีไหมบ่าวเบิร์ดโคราชฝนตกคอยให้กำลังใจกลุ่มปิด25จ้าเจอกันวันที่25ในกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้ที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผมหน้าที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีบรรยากาศดีมากครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับผมเป็นมีลมด้วยพี่น้องลมเย็นวีวีครับผมน่าจะเป็นลมหนาวแล้วนะครับผมกทมตกทุกวันเลยจ้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เป็นบริเวณใต้เวทีนะครับผมเป็นบริเวณใต้เวทีครับพี่น้อง ใต้เวทีเป็นแต่ยู่พี่น้อง แบบครอบครัวนะครับอยู่กันแบบครอบครัวเลยนะครับผมล็อกหนึ่งกับซิมีม่านสี่หาคนพี่น้องกับซิมีใหญ่สุดใหญ่ยังอย่างสี่ละพี่น้องครับผม นี่คือชีวิตของหมอลำนะครับผมสวัสดีลูกชายสวัสดีแม่นะครับเชแล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมสารคามฝนตกค่ะโอ้สารคามบ้านอีหลาฝนตกอีกแล้วตัวนี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมพี่น้องครับผมสมองสุบอลเด้อทุกภาคครับผม ดูแลสุขภาพนะครับผม